เฮ้ยเฮ้ยใครอะ ใครอะคุ้นๆน่ะ โอ้ยแต้มนี่นะ เราจำได้อะแต้มอะ เคยซื้อเสื้อแล้วก็ดูเราในทีวียี่สิบสี่ชั่วโมงหมูช่องหมูเด้งด้วยอะแต่ตอนนี้ช่องหมูเด้งไม่มีแล้วนะแม่แม่โจน่าแม่โจน่าดูดิแต้มมา
โอ้ยแม่ไม่ไหวแล้วลูก
โอ้หนูก็ไม่ไหวเหมือนกันหนูก็จะนอนต่อแล้วเออแต้มเราลืมตามาดูแต้มแล้วนะเราอาจจะโตใหญ่ขึ้นนะ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อต่อกันเลยนะ คือจริงๆแล้วว่าน้องหมูเด้งเนี่ยเราอุตส่าห์มาเวลาที่เจ้าหน้าที่มาให้อาหารนะ แต่สุดท้ายก็หลับอยู่ดี แล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เราก็ไปเจอน้องเพนเพนกวินนะคะ เดินกันพอดีเลยพาเหรดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ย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 เร่งให้เดินจังเลยโอ้ยรู้แล้วรู้แล้วอย่าเอามาไม้มาสะกิด ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยเองก็ไปเร็วๆหน่อยดิข้าโดนไล่แล้วเนี่ยโอ้ยลูกพี่เขาไม่ตีลูกพี่หรอกเขาให้เรามาหาตังค์เฮ้ยจริงเหรอวะจริงดิลูกพี่ไม่เห็นเนาะเด็กๆเต็มเลยอ่ะโอ้ยน่าๆมองทางซ้ายมือดิเฮ้ยจริงว่ะพี่จริงๆด้วยโอ้เด็กเพียบเลยอย่างงี้อาหารเพียบแน่นอนเนี่ยโอ้ยรายได้ดีรายได้ดีไปเร็วไปเร็ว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 เดินไปเดินไปเดินไปโอ้ยแม่งเอ้ยโอ้ยพี่อย่าวูบแม่งดิเราต้องสุภาพกับเด็กไว้เฮ้ยเธอเอ้ยเฮ้ยแล้วเดินกลับมาไหมอ่ะจะโดดงานไว้วันเนี้ยกูไม่อยู่แล้วเฮ้ยเห็นไหมเจ๊เห็นเลยพี่อ่ะโอ้ไม่ทันโอ้ ปัดว่าปัดว่าแม่งก็ต้องไปหาอาหารเหมือนกันนั่นแหละวันนี้ไม่ได้กินก็ หิวตายเลยเออ
<laughs> ไม่เข้าเรื่องเข้าราวแล้ว โอเค ต่อไปเราก็ขับรถต่อไปค่ะ เพลินมากเลยอะทุกคน เอาจริงๆ ข้างๆมีฟลามิงโกงฟลามิงโก้เต็มไปหมด นี่เราเจอน้องคนนี้ด้วยก็เลยแวะถ่ายนะคะ เห็นเขาหายไปข้างหนึ่งด้วย ไม่รู้น้องๆชื่ออะไรนะ แล้วก็ไปกันต่อค่ะทุกคน มีฟลามิงโก้ มีน้องเสือ มีโอ้โหทุกอย่างอะแต่เราแค่แบบไม่ได้จอด เราเราเดินลงไปดูอะคือใหญ่มากจริงๆทุกคน แต่ว่าข้อเสียของการนั่งรถก็คือเพลินค่ะ เพลินและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ร้อนนิดนึง ร้อนหน่อย แล้วก็ น้องลิง น้องลิงมาด้วยทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเอ่อน้องยีราฟกันนะคะ น้องยีราฟเราก็หมดแหละ แต่เราคือเราถ่ายมาแค่บางสัตว์ไงเออนะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาตามกัน
โอ้ยอะไรอาหารมังสวิรัติชัดๆแต่ก็อร่อยดีอ่ะโอ้ยอ๋อแย่ ผักแท้ๆใบมงใบไม้อร่อยจริงๆเลยลูกแพร